สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอโฆษณาโออิชิกรีนทีค่ะ
อะไร
ที่ทำให้รู้สึกดีอะเหรอ
ก็ตอนเพลงที่ชอบแรนดอมขึ้นมาเอง
วันที่ได้ work from home แบบขี้เกียจขี้เกียจ
เจ้าอ้วนมันยอมเล่นด้วย
กลิ่นเสื้อที่เพิ่งซัก
สอนอาม่าให้ใช้ฟิลเตอร์ ได้ของดีตอนลดราคา
ตอนที่บางอย่างมันแอบชัดขึ้น
เรื่องบังเอิญบังเอิญที่ทำให้ยิ้มได้
ได้ทำอะไรที่เหมือนกลับไปเป็นเด็ก
เพราะเรื่องที่ทำให้รู้สึกดี บางทีก็เป็นเรื่อง แค่เนี้ยก็เหมือนกับโออิชิกรีนทีมี L-theanine ที่มีอยู่ในชาเขียว แค่ได้ดื่มก็รู้สึกดี ทุกทีเลย
Product นะคะโออิชิกรีนทีเป็นชาเขียวพร้อมดื่ม ที่ออกมาให้เหมาะกับคนรุ่นใหม่ ดื่มง่าย รสชาติเยอะ มีทั้งสูตรดั้งเดิม น้ำผึ้งมะนาว หรือกลิ่นมะลิ จุดเด่นเลยคือ ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่น เหมือนเติมพลังในทุกสถานการณ์ค่ะ Price นะคะ ราคาของโออิชิค่อนข้างเข้าถึงได้ง่ายค่ะ ไม่ได้แพงเกินไป อยู่ในระดับที่ซื้อซ้ำๆได้สบาย แล้วก็มีหลายขนาดให้เลือกตามโอกาส จะซื้อขวดเล็กหรือขวดใหญ่ก็ได้ แถมยังมีโปรโมชั่นกับร้านสะดวกซื้อบ่อยๆ เช่น ซื้อ 2 ขวดราคาพิเศษ หรือสะสมแต้มค่ะ Place นะคะ เรื่องช่องทางจัดจำหน่าย เรียกได้ว่าหาซื้อได้ง่ายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น ห้างสรรพสินค้า หรือแม้แต่สั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ มีทั้ง Shopee Lazada จุดที่สังเกตง่ายคือ เขาจะวางในตู้แช่สีเขียว มีโลโก้ชัดเจน หยิบแล้วจำแบรนด์ได้เลยค่ะ โปรโมทนะคะ การโปรโมทโออิชิใช้วิธีทำให้คนรู้สึกสนุกและสดใส อย่างโฆษณาที่มีเพลงติดหู ภาพบรรยากาศสดชื่น แล้วก็มีการทำแคมเปญบนโซเชียลนะคะ เช่นใน TikTok หรือการใช้อินฟลูเอนเซอร์ ดาราศิลปิน ทำให้คนรู้สึกว่าแบรนด์ทันสมัยใกล้ชิดกับผู้บริโภคค่ะ กลยุทธ์การตลาดดิจิทัลนะคะ กลยุทธ์ของโออิชิใช้หลายวิธีเพื่อเข้าถึงคนรุ่นใหม่ค่ะ อย่างแรกคือ Emotional Marketing ค่ะ ที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกสดชื่นและมีความสุขเมื่อดื่มค่ะ ต่อมาคือ Content Marketing และการเล่าเรื่องแบบง่ายๆ ผ่านชีวิตประจำวันว่าดื่มโออิชิแล้วรู้สึกดีค่ะ อีกอย่าง Viral Marketing ที่ใช้สโลแกนรู้สึกดีทุกที่เลย ซึ่งติดหูและแชร์กันได้ง่าย สุดท้ายคือ Integrated Digital Campaign ที่เชื่อมต่อหลายแพลตฟอร์ม เช่น YouTube Facebook Instagram และ TikTok ทำให้เห็นแบรนด์ในหลายช่องทางค่ะ วัตถุประสงค์ทางการตลาดนะคะ วัตถุหลักๆของโออิชิได้แก่ 1. สร้างการรับรู้แบรนด์หรือ Brand Awareness นะคะ ให้คนจดจำว่าโออิชิคือชาเขียวที่ดื่มแล้วสดชื่น 2. ย้ำภาพลักษณ์หรือ Brand Image และการวางตำแหน่งหรือ Positioning ว่าโออิชิเข้ากับทุกโอกาส 3. กระตุ้นการซื้อซ้ำหรือ Repeat Purchase เพื่อให้ผู้บริโภคดื่มบ่อยๆ และ 4. คือสร้างการมีส่วนร่วมออนไลน์ หรือ Online Engagement ทำให้คนพูดถึง แชร์ คือสร้างการมีส่วนร่วมออนไลน์หรือ Online Engagement ทำให้คนพูดถึง แชร์ และมีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์ได้มากขึ้นค่ะ ข้อความที่ต้องการสื่อสารนะคะ ข้อความหลักคือ Key Message ของโออิชิคือโออิชิกรีนที ดื่มแล้วรู้สึกดีสดชื่นทุกเวลาค่ะ และยังมีข้อความหรือ Sub Message ที่บอกว่าคือเครื่องดื่มที่เข้ากับทุกคนทุกโอกาส ไม่ได้แค่ดับกระหาย แต่ยังสร้างความสุข และอยากให้ผู้บริโภครู้สึกว่าโออิชิเหมือนเพื่อน คู่ใจในทุกสถานการณ์ค่ะ จุดเด่นของการโฆษณานะคะ จุดเด่นของโฆษณาโออิชิอยู่ที่ภาพสีสันสดใส เพลงที่ติดหูง่าย และการเล่นคำในสโลแกนทุกที่เลย ซึ่งช่วยให้แคมเปญดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ นอกจากนี้ยังมีพรีเซนเตอร์อย่างดาราหรือนักแสดงที่ช่วยดึงดูดกลุ่มวัยรุ่นและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ค่ะ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ